สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แม่นวลได้ก้อยเนื้อเสือใส่หมากลิ้นไหม้หรือเพกาหรือหมากลิ้นฟ้าจ้ะพี่น้องค่ะ <laughs> หลายซื่อคักเนาะ ผักอันนี้ เฮาก็สิกินข้าวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวเหนียว มาเด้อค่ะ แซ่บๆ นำแม่นวลจ้าพี่น้องจ้า ช่วงนี้น้องแพทติดงานเด้อจ้า งานบุญหลายหลาย ปล่อยนางไปหาเอาบุญซะก่อนจ้ะ แม่นวลบ่ได้ไป ให้ลูกไปแทนจ้ะพี่น้องค่ะ ก้อยเนื้อเสือใส่หมากลิ้นไหม้ แจ่วเพี้ยขมๆ อันนี้อันต้มลวกเลยนะจ้ะพี่น้องค่ะ แจ่วเพี้ยเนี่ย สุกเรียบร้อย ต้มร้อนๆ มาจ้ะพี่น้องค่ะ กินข้าว ความแซ่บมันพาไปพี่น้องค่ะ อือหือ อือหือ พี่น้องว่ามักแม่นวล อือหือ แซ่บตัวนี้ เนื้องัวเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ตัวนี้เอามาย่างเป็นเนื้อเสือจ้ะ ชิ้นติดมันจ้ะ เรียกง่ายๆ คือเนื้อติดมัน กรุบมาก จ้ำแจ่วใช่ไหมคะ ได้ ย่างเพกานำเด้อค่ะ ย่างเพกา หอมๆ เพกาเด้อค่ะพี่น้อง ก้อยเนื้อเสือใส่เพกาจ้ะ เข้ากัน ย่างเนื้อเสือใส่เพกาพี่น้องค่ะ เพกานี้ก็ย่างเหมือนกันจ้ะ แซ่บ มันก็พริกอ่อน กรอบมาก อร่อย อ๋อ คือแซ่บแต่พี่น้องค่ะ เพกาย่าง เพกาปิ้ง อื้อหือ ลืมแนวอันพาแซ่บเนาะพี่น้องค่ะ ลืมเป็ก ลืมเป็ก <laughs> พี่น้องค่ะ แม่นวลขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับแม่นวลจ้า กับน้องแพท ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่นวลเด้อจ้า มากินด้วยกันเด้อจ้า แซ่บๆ จ้า อร่อย เพกาจ้ะ บ่เหงาเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ มีพี่น้องเป็นหมู่อยู่จ้ะ <laughs> พี่น้องเป็นห่วงนะจ้ะเหงาบ่แม่นวลพะนะ บ่เด้อจ้ะบ่เหงา แซ่บ เฟื่อนๆ หื่นๆ ขมๆ นะพี่น้องค่ะ ถ้ากินดิบอะ ถ้ากินสุกจั่งซี้ อร่อย หอม หอมที่เฮามาย่างกัน แล้วก็บ่เฟื่อนจ้ะ กินง่าย มากินข้าวนำแม่นวลเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บจ้ะ แจ่วจ้ะ แจ่วเพี้ยขมๆ อำลำพี่น้องค่ะ ก็แล้วเนี่ย กรุบๆ ดีดีจ้ะพี่น้องค่ะ เนื้อเสือ ลืมไปซื้อน้ำเก๊กฮวยพี่น้องค่ะ ลืมคักลืมเนี่ย พี่น้องแซวอยู่ <laughs> น้ำมะเกี๊ยวคือเป็นสีนี่แม่นวลไปนะ น้ำเก๊กฮวยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ตัวกันละบ่พะนะพี่น้องวะ หิวข้าวจ้ะ บรรยากาศ สุดยอด หวาน ตรงนี้มันจะกรุบๆด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เสือฮ้องไห้ แก้มเพกาจ้ะ คำยังไงไปเลยจ้ะ ลืมกระดาษทิชชู่พี่น้องจ้ะ หากินหมากลิ้นฟ้า แซ่บ อร่อย ต้องปุดๆ ดิเดียว ปุดๆ เพกา อื้อหือแซ่บจ้ะพี่น้องค่ะ เอาละจ้ะพี่น้องคะ มื้อนี้แม่นวลก็อิ่มแล้วจ้ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อจ้ะ ที่เข้ามารับชมและคอมเมนต์และติดตามแม่นวลกับน้องแพทจ้ะ มื้อนี้ถ้ากินบ่ม่ามกินบ่สุภาพ แม่นวลกับน้องแพทก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณเด้อจ้าพี่น้องจ้า